มาซูงมาสูงค่ะพี่น้องคานอเอพี่น้องเขาอยู่เมืองใต้มาอยู่ใต้คีเรียกมาตังา้งหลายวันมมีการมีงานไหมาให้จอยห้องคานอ,อาจอย่้เทปุนในคานอเฮ็ดเฮือนในคานายไปเปยไปเลยเฮ็ดคานยเฮือนหน่อน่เหคอเฮห้ย่อคนี่คืเอเฮ็ดหยอไหนมื่เอเอลียเ้ยอะไราง นรองผัดอ๋อติดที่ตั้งเขาในนออ๋อในก็เส่ขั้นที่ตีาวานะ่รถชิบลอยเหยียบก็อลไนะออืมเนี่ยปีน้องครับว่าอยู่เมืองใต้หนก็กับิบมาอะไรค่เนอ๋อกับชิบมาอะไรค่ะอันนี้ตีเฮ็ดไน้รลังคานะน่นนาะนเจีในเชงคาน่ไปย่องอยังไๆคับ อันนี้นหนึ่งลอกนี่ก็โป๊ะตั้งในหนึ่งลอกหนึ่งล้านครับวะเนาะหนึ่งลอกเอาเปียงในฮะอ่าหนึ่งลอกหนึ่งล้านเงินไทยครับเนาะเมื่อวันนั้นเด็ดลอกเปียกเชียนน,นะะี่ครับลอกเปียกเชียนก็มีอยู่เมืเ่อเลียวก็กะมีนั่งเตาอุ่นฮะเนยอบีนอ,อ,อหอขลายไกรกะฮีเลว่าไหนฮีเลยว่ามันกาไหนมันตีเลยว่าตีลินเนียจับเดียนดินมาในกาที่ที่ว่าวะครับ ปีน้ามาได้ตะหมอกสองล้านแน,นอ่ครับเนาะมันขึ้นหัวล้านมันครับเนาะออเเซียหัวล้านมันเหมือนเมืองไทยค่ะเพราะเมืองไทยเนี่ยเขาขายชื่อในดังปอยในครับเนะาะย้อดบริเจังไหนไหนห้องชื่อกห้องจะได้ชื่อกาติกๆหนอ่อยค่ะย้อนฉังเลยมันกาไหนะคะ่ะพี่น้องเขาตัวว่าสภาวะพิงขึง้นตื่นเปลี่ยนในครันเนาะอ่าวิวมันสวยกะฮือในอะคะรันเนาะ่างดีกะฮือในคพี่น้องเขาเลยตัวอะไรคู้ไว้ครันเนาะ อ๋ออันกาอันว่าหนึ่งในตีลินอันว่าหนึ่งเข่าขามไรเลี้ยงเขามันอ่าเข่าขามไรลุมลาต้วยถึงมันก็มันอยู่ที่เก่าที่เลี้ยวก็มันก็กาขันมันก็คืนห้างก้อยค่ะเนาะย้อนเวลาแผ่นดินเมืองในกว้างใหญ่นะในคันนเาะอ่ากลุ่มมูลใหญ่นะในคันนเาะอันมีย้อนมันอันผ่านย้อนมันในก็อยู่ที่ว่าก้นเอาขามหมูปกป้องหมูเฮ็ดช้างไว้ค่นเนาะอืมในขณะ ย้อนสังเวยมันกาเนีก็ย้อนว่ามันตัวกับหันในเมืองตาขี้เรียกมวดเห็มกาหันกัหันกว่าทอดกว่าถึงป้าพังมียายต่อมาถึงจีตอนวิ่งเจียงไฮใช่ปุ่นขะนอ๋อมันเป็นจังไหนคะวิวห่างลีห่างลีเห็นเนี่ยก็กีมันคือคือแคบๆในมันก็หายาบขะนอ ต่เดีเปียนมาคือคือ,คอแค่แค่ม่ไรขุดลอยมากในข้าวตังสอามปีครับย้อนบอลอยนมันใหญ่นะรเนาะไรคุดเหนือมันหนังหืมมันเดีเปี้ยงค่ะอ่าปอดังในห้ามปีน้องเขาหันตีตาใน,ตใน้งตยนปีน้องเขาหันเอาเจาหนึงแค่การ่ะหนึ่งลอกในล้านหาค่ะอ่าหนึลอกเตืออเขาวานในขนาเนาะเดี๋มีสี่สิบหกสขา,านในขนาดเนาะ ตั้งนางสี่สิบตั้งหลังหกสิบไหนใคย้อนนั่นเอันไนค่ะอันนี้นห่นแค่กายใหญ่ค่ะเนี่ยตั้งเตยเนี่ยจับตังกาเปลี่ยนตีเตยก้อยกามันห่างหลีล็อกมันเข้มสฉิต้านเอก็ก้อยกาให้คึกเข้มคึดกา,าปานเหมือนหนังตั้งเหนือ้อได้มีค่ะตั้งเหนือได้ดเนนก็เหมือนหนังว่าลอยอันนั้นนี่ก็คึดผักฮะเนาะพี่น้องฮะ ลอยในกึดผากในเว่าลอยในเปียงเหมือนของเตี้ยวขาจุกมือเลี้ยวหน่อยนี่ยเตี้ยวขาชี้เทือนอมือเลี้ยวหน่อยเพราะลอยในเปียงเหมือนนายอ่ำในก็ปองมาตุ้ยกับชื่อในฮะเปลี่ยนชื่อแต่คิดเรียกเมย์ใชอันปุูนปีน้องขอหันสอมอีดีนั่นตีตั้งอันขาวขาวนั่นเป็นตึกตอกน้ำบ่อหนองปุูนนั่นแต่ว่าทำนางนอนอันว่านนั่นขะหนมีอยู่ทั้งปุูนขะนะขุนนำนางนอนอันว่านั่นขะหนออ่าเป็นเจ้าในฮะ นเก็เชียนตั้งค้นมาดีนในทางเชียนค่ะในะปีน้องค่ะ,ะเชียนตั้งคืนมาดีนในทางเชียนค่ะที่ดินบิวสวยๆจากท่าขี้เหล็กแม่สายครับผมไม่ว่าจะเป็นคนไทยใหญ่หรือว่าคนไทยคนจีนถ้าหากว่ามีใครชวนใจก็ถือว่ายังมีโอกาสอีกเยอะนะครับ ลอกล้านล้านนะฮครับล,ล,ล้านถึงล้านห้าล้านถึงล้านห้าในหมายถึงว่าร้อยตารางวาครับร้อยตารางวาครับผมวิวสวยครับไอ้บ้านที่ปลูกแต่หมู่นี้ก็จะมีทั้งบ้านคนจีนคนไทยไทยใหญ่ว่าอาขา,าหลายชนเผ่าครับที่มาอยู่รวมกัน เพราะว่าบรรยากาศดีวิวสวยสุดอากาศดมเย็ยนด้านหน้าด้านหน้ามีน้ำหนองอด้านหน้าเป็นเบียงด้านดังถือว่าเป็นภูเขาท่าหงจุย้ยคนจีนเขาบอกว่ามันอันนี้นาะด้านดังเป็นภูเขามันหงจุย้ยมันดี พี่น้องครับน้องบ่ออะไรามาหลีหพอถึงเวียงดาคิเล็ตเขาขาก็สังสวาคาราตีลินอันป้อก็เดีเลยมีอยู่ครับนะาะงอ่าคาราสายเมืองพองศ์ที่นั่นก็ตึกป้ออยู่ครับเมื่อเดียวครับก้อยกาตีลินนั้นว่าในลวดลวงในมีครับน,อขาขาน้องเขาเข้าไว้ในเนงินในธนาคาร เนื้อป่านนปีในข้าคขามีไวเ้เฮียงเชียนในก็สองสามปีมากกมันก็มเลยเฮียงเอียดเฮียงช้งฮะอัน,นในข้าวขาซื้อไว้ตีลินล้านค่ะไปควาปีไรขึ้นล้านก็มีค่ะปีน้องค่ะอ่าตีลินในเมืองมันปรุงขึ้นไว้เตี๊ยว่าๆจันหู้จันหันค่ะเนาะอ่า,า,า,ามันเหมือนเมืองไทยค่ะเมือนขข้าคขาอยู่เมืองไทยมาชิบเทียชิเปีดปีในข้าขายามซื้อไว้ ตารางมาว่า3ามสี่พันคนมาแก่นะก็เข้าดังสองสามปีนี่ก็ย่อมม่ถึงหมื่นครับเหมือนยาเข้ามาหานอจอมแผนดินเมืองใตยเขาไหนจอมชายเลียนหนีจากเขาไหนเนี่ยตีจาเข้ามาปีกลายนี่ลอกหนึงหาเสียนในนอเอ่มื่อเร็นี้อะไเปียดเลื่อนไปจ้านถึงปีครับเข้ามาลอกล้านเนาะฮานอึ้นมาหาเสียนเนาะครับไปด้นถึงปีครัมันเหมือนอางในฮานอยอดเอนี่จักนั่นกล้าขายหมักวง หมักหวานอ่าก็าขายเขาเชียนเขาซอยว่าขายน้ำชมน้ำหวานน้ำกัดน้ำเย็นอ่าอัติมเย่เคกูเจอกูลองว่ามันขายได้หมดนะฮะอ่าลูกจีนเขาเจะในขานอ่ะอ่ะาพวกห้องหมอเนี่ยเฮ็ดตำช,ชุ่มตำียบเฮ็ดอาหารการกินขายเราขายปีอะอืมกูเจอกูลองค่ะก็จะเขาทำจ่ายเงินไทยกับน้ำขาหนอเพราะมาตอกเงินมาในตีเลยวา่า หนึ่งวันนี่จันต่ำกับสี่ห้าเหมือนในขานอ่ะเดี๋ยวในวันนั้นสองว่าเงินไทยก็ต่ำวันสองสามพันขานอ่ะพันสองพันพันสองพันนี่มันต่ำขาน,น,น,นอ่ะย้อ 1, 2, 000, 1, 2, น,นเบอ,อเจอไหนแหละไล่ก้าไล่ขายไล่หากินไลเ่เฮ็ดช้างมันง่ายขานอะ่ะมันง่ายค่ะอยู่ในจับได้ค่ะเงินไทยก็เจ๊ัขเนาะเงินมันก็เ,นนกเ,นนเจ๊ัขเนาะเงินขี่ก็เจ๊ัขเนาะย้อนเบอร์เจ้าในแหละพอาะปีน้องเขาใครเรียกไล่จัดปนันปีน้องไต่บะมีเงินห้าใน ใครซื้อไว้ไยนใครหยาบใครผือท่าไนใครเปิกินกับห้าห้าไงก็อยู่เมืองไทยก็เลยอยู่เมืองมานก็เลยอยู่เมืองไต้ก็เลยฮะอยู่เมืองอะไรก็ลยค่ะมาซื้อเปียดไว้รอมหู้ไว้ให้เหมือนเปิดเทียเดอ๋ยนนก็เลค่ะอันไหนตืกองไหนอ่อไปมีตังเข่านะฮะนี่ด้วยใครเลยเปิดรอมหู้ไว้ให้หน่นน่ะอันไหนเจ้าของอยู่เมืองไทยฮะนี่อันไหนเจ้าของอยู่เมืองไทยฮะนี่ฉีเตืองฮะนี่ซื้อไว้่ง ตีเลว่าสองล้านนะครับนี่เมื่อวันนั้นอ๋อเตึกหาเสียในะขนาดอันนั้นตีเลยว่ามีเจ้าของหมดแลค่ะเนาะตีมีลักเป็นลักเป็นลักน่ะตีเลยว่ามีเจ้าของหมดยาวะคะ่ะเนาะตีะเป็นลักเป็นลักนะเป็นตัดไว้ค่ะเอยอยอดบระเจิ่งไหนก็แค่ผักตอนถึงปีปอเมปีน้องไต้ะค่ะมาอยู่ที่ไรกินที่ไรไหนก็ถูกเรียมีแผ่นดินเปล่าขลายเมืองใต้นี่ก็เข้ามาชื่อคะ่ะเนาะแผ่นดินใต้ค่ะเบียนชังคะ่ะเนาะ อําจ้าว AH. ่าใครเมืองใต้เคอรใต้ขึ้นใหญ่ในอยู่เมืองไทยอยู่เมืองเขียนี่มันขึ้นอย่าะไรฮะว่ามาเต๋อว่าองมาลุ่มล่ำมาผูกต้นไม้ต้นตอกมาผูกเนอห่อต่อตัวเฮิอ์นเนอวานเนือเวียงเนอวานเนือเมืองเฮาขาในขอนอมาจอยันโปกป่องขาย้อนไปเจอในเขาใจชูกะย้อนชูบันปีน้องใต้เข่าอันอยู่กุติกุหลิยนอันมีอยู่กุบานกุเมืองไหนก็เฮิมีน้ำเจอหักเสือหักเคอร์เฮิมีน้ำเจอผิ่งเปีง ฮานอ์เหมือสูงตั้งเส้นค้าตอนตะวันเมื่อไงคะเหมือสูงกูก็ค่ะ